가수 겸 배우로 활동하고 있는 박지훈입니다.
สวัสดีครับพัคจีฮุนครับ ตอนนี้ก็ทำกิจกรรมทั้งเป็นนักร้องแล้วก็นักแสดงอยู่นะครับ ดีใจที่ได้เจอพี่ๆทุกคนเลยครับ
โอเคคำถามแรกนะคะ มาร่วมงานครั้งนี้เป็นยังไงบ้างคะ
이번 행사 참여 소감.
네, 코로나가 터지고 나서 사실 태국을 너무 오랜만에 와서 사실 되게 빨리 오고 싶었습니다. 그래서 오게 되어서 공연도 할 수 있게 돼서 너무 좋았고요. 그리고 또 색다른 이벤트로 팬사인회를 어제 했거든요. 그래서 그런 게 되게 감명 깊었고 되게 기분 좋았던 것 같습니다.
ก็ก่อนอื่นเลยช่วงโควิดเนี่ยก็ไม่ได้มาเมืองไทยนานมากเลยที่จริงใจจริงก็อยากรีบมาให้เร็วกว่านี้นะครับแล้วก็คราวนี้ได้มาก็ดีใจที่ได้แสดงเวทีด้วยแล้วก็เมื่อวานก็มีแฟนซายไปด้วยก็รู้สึกแปลกใหม่ดีเหมือนกันค่ะ
คำถามต่อมานะคะ ตอนนี้ที่เกาหลีน่าท่องเที่ยวมาก คนไทยไปเที่ยวเกาหลีกันเยอะเลย
요 즘 태국 사람들이 한국으로 여 행 많이 가 는 데
ส่วนตัวจีฮุนชอบเที่ยวที่ไหนคะ
지훈님은 관광은 어디로 많이 가세요? 한국에서?
아, 한국 국내에서요?
네, 국내.
아, 사실 뭐 국내 여행을 최근에 못 갔어요. 네, 그래서 사실 뭐 작품에 너무 준비하고 싶었던 것도 있었고 음악 방송을 하면서도 사실 해외 국내 관광을 갈 시간이 없었어서 네, 일단은 여행은 잠시 좀 미룬 상태입니다.
ก็เอาจริงๆแล้วเนี่ยล่าสุดช่วงที่ผ่านมานะครับยังไม่ค่อยได้ไปเที่ยวที่ไหนเลยที่เกาหลีเองเพราะว่าเตรียมผลงานอยู่เยอะมากพวกละครแล้วก็มีขึ้นรายการเพลงต่างๆด้วยก็เสียดายเหมือนกันที่ช่วงนี้ยังไม่ค่อยได้ไปเที่ยว
ค่ะ มาเมืองไทยครั้งที่เท่าไหร่แล้ว แล้วก็ชอบอะไรในเมืองไทยบ้างคะ จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าอาหารก็ได้ค่ะ
지 금 태국 몇 번째 방문하신지 태국에서 좋아하시는 관광지나 아니면 음식이라도 괜찮아요.
네, 태국은 사실 또 많이 와봤어서 되게 친근하고요. 제가 사실 방금 전에도 먹고 온 음식인데 볶음밥, 게살 볶음밥, 그거를 사실 거의 두 그릇씩 먹었어요. 네, 그래가지고 너무 항상 오면 태국에 들리면 항상 그 음식부터 먹는 것 같아요. 네.
ก็เอาจริงๆแล้วประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ผมมาบ่อยมากๆก็เลยรู้สึกสนิทสนมกับประเทศไทยเป็นพิเศษนะคะแล้วก็ครั้งนี้มาถึงเนี่ยเมื่อกี้เพิ่งทานไปเลยคือทานข้าวผัดปูไปทานไป2จานเลยทีเดียวเป็นอาหารที่มาถึงไทยทีไรต้องทานอย่างแรกเลย
แล้วอยากจะพูดอะไรกับเมียชาวไทยบ้างคะ
태국 내 팬 여러분한테 하고 싶은 말씀 있으시면
네, 우리 여러분들 너무 보고 싶었고요. 그리고 또 작품도 열심히 찍었거든요. 그래서 가수 지훈이도 많이 좋아해 주시고 배우 지훈이도 많이 좋아해 주시면 좋겠습니다.
ก็คิดถึงเมย์ชาวไทยทุกคนเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยตั้งใจถ่ายละครอยู่ด้วยก็ช่วยให้ทุกคนเนี่ยรักจีฮุนทั้งในฐานะนักร้องแล้วก็นักแสดงด้วยนะคะ
สุดท้ายแล้วอยากให้เชิญชวนคนไทยไปเที่ยวเกาหลีหน่อยค่ะ
태국 사람들에게 한국 관광 홍보 한 번만 해주세요. 많이 와달라고.
음, 네, 한국 관광지 많습니다. 좋은 곳이 또 많고요. 뭐 서울에 있으면 뭐 광화문도 되게 들으시면 좋을 것 같고, 그리고 남산타워도 있고, 그리고 제가 추천드리고 싶은 저의 최애 한국 관광지는 강릉인 것 같습니다. 네, 그래서 뭔가 강릉에서 눈도 좀 보시고, 네, 또 좋아하시는 연인분이랑 눈싸움도 하시고 좋은 추억을 많이 만들고 가셨으면 좋겠습니다.
ก็เอาจริงๆแล้วที่เกาหลีเนี่ยนะครับมีสถานที่ท่องเที่ยวดีๆเยอะมากเลยก็อยากให้ทุกคนมากันแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นในโซลก่อนเนี่ยอยากจะแนะนำเป็นควางฮวามุนนะครับแล้วก็ที่โซลทาวเวอร์นัมซานเนาะแต่ว่าถ้าส่วนตัวแล้วเนี่ยที่เขาอยากแนะนำโดยส่วนตัวมากๆที่เขาชอบเป็นพิเศษเนี่ยคือสถานที่เที่ยวที่ชื่อว่าคังหนึ่งนะคะอยากให้ทุกคนลองไปดูหิมะกันแล้วก็ไปกับแฟนๆแบบไปกับคนรักของทุกคนกันแล้วก็ไปสร้างความทรงจำดีๆที่นั่นนะคะ 혹시 태국어 한 번만 해줄 수 있는지
아, <laughs> 네. 제가 이거는 뭐 다 되게 아시겠지만, 하나, 폼 라코 <laughs> 네, 이거를 배웠습니다.
ก็บอกว่าอันนี้น่าจะเป็นคำที่ทุกคนรู้กันดีอยู่แล้วคือผมรักคุณได้เรียนคำนี้มานะคะ